I'd like to walk around in your mind someday.
พวกพวกเราเมาแล้วเออ เออไปกันเถอะเรามีเราต้องกลับบ้านกันแล้วเออ เมาอย่างนี้ขับรถได้เหรอ เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นานเอ้ยมึงหุบปากได้ปะโอ้โทษที โอ้ยพวกเราไม่มีวันออกจากที่นี่แน่เลยอีว่านี่ โอ้ไม่ต้องห่วงฉันจะติดต่อกับ หัวหน้าเองนะไม่ต้องห่วงเขาเขาเออก็แล้วแต่ โอ้ความคิดดีเลยอี ChatGPT เอาไอ้นี่มาให้ฉันนี่โอ้ไม่อ่ะฉันขี้เกียจใช้แรง โอ้งั้นฉันงั้นเองก็ได้เฮ้ อืม ปัง โอเคมารู้จักกับตัวละครกันดีกว่ารู้จักวูดดี้ไหมจากวิทยาเขามีสีทองเหลืองกับส้มทองเออดีใช่ไหมเอ้ยตอนเออแต่ฉันอยากให้รู้จักรู้จักกับตัวละครพี่โอ้หวัดดีเป็นไงบ้างเอาตอนนี้เรามีปัญหาแล้ว จบ โอ้เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นเหรอจบเออเดี๋ยวเดี๋ยวห้องครัวใช่ไหมโอเคจบเดี๋ยว ให้ไปไปไหนนะเออห้องครัวน่ะ เออเราต้องไปกันที่นี่แล้วแหละไปกัน เรามาแล้ว โอ้สวัสดีทุกคนเรา เรา ฮะเออตอนฉันไม่รู้ว่าเขาหายไปไหนเออเดี๋ยวทำไมมึงมีอุปกรณ์สื่อสารของหัวหน้าอีอีลำโพง เดี๋ยว เย้ฉันเป็นตัวฮีโร่ของวันนี้ โอ้ไม่นะ ฮะ เอ้ย วาย เออเอ้ยรีบเข้ารีบไป ไร ไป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  เฮ้ยเฮ้ย ตอนนี้พวกเรากำลัง ประสบปัญหากับบางอย่างอยู่ ซึ่งไม่แน่ใจมันคืออะไร เออว่าแต่เราควรทำยังไงกับของสิ่งนั้นดี เออฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเราต้องทำไง เอ้ย นี่มันแย่มากเลยอีแชท จี พี ที มันจะฆ่าเราทุกคนนะ เออ เราควรทำยังไงดีอะแล้วเรามาอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ย ฉัน มีตอนนี้มีองค์กรหนึ่งได้ไป ขวดตรวจค้นไอ พวกนี้ ไอ ของในพวกนี้แล้วนะคะปรากฏว่ามีของบางอย่างเต็มไปหมดในนั้นเลย เอองั้นพวกเราควรต้อง รื้อถอนโรงแรมอย่างนี้ให้เร็วที่สุดแล้วนะ